วิธีสมัครขายของใน Shopee ปี 2021 ด้วยตัวคุณเอง สวัสดีครับ ก็พบกันอีกแล้วนะครับ ผมตุ๊กพิรมนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ เข้าสู่ช่องในตุ๊กสอนออนไลน์มืออาชีพนะครับ ก็ในวิดีโอนี้จะมาพูดถึงวิธีการสมัครนะครับ เอาสินค้ามาลงขายใน Shopee นั่นเองนะครับ เพราะว่าในช่วงนี้บอกได้เลยว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยก็กำลังมองหา วิธีการสร้างรายได้และมองเรื่องของการขายของออนไลน์เป็นหลัก แล้วก็ Shopee เนี่ย ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่เพื่อนๆเลือกมาก เพราะว่า ด้วยฟีเจอร์และการใช้งานมันค่อนข้างจะง่าย นะครับ แต่ก่อนจะไปถึงวิธีการสมัครเนี่ยก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันกด Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์ สำคัญมากๆคือช่วยกันกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอนะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูการวิธีการสมัครก็ไม่ยากนะครับ นะครับ ก่อนอื่นพอเราเปิด Google Chrome ขึ้นมานะครับ ก็ให้เรา search หรือให้เราพิมพ์คำว่า shopee นะครับ .co.th อ้าว ผิดหรือเปล่า Shopee อ้าวผิดนะครับ โทษที มา 2 อันเลยนะครับ ใจร้อนไปหน่อย เสร็จแล้วระบบเขาจะถามว่าเราจะใช้ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษนะครับ ก็เลือกใช้ภาษาไทยนะครับ แล้วนะครับ ให้เราเลือก ปุ่มตรงนี้นะครับ สมัครใหม่จิ้มเข้าไปเลย แล้วให้เราเอาเบอร์โทรศัพท์นะครับ ที่เราต้องการจะใช้สมัครเนี่ยใส่ลงไป ถามว่าไม่ใช้เบอร์โทรศัพท์ได้ไหมใช้ Facebook ใช้Google ได้ไหม อันนี้ Google นี่ก็จะเป็นตัว Gmail หรือว่าจะใช้Apple ID ก็ได้นะครับ แต่ว่าการใช้เบอร์โทรศัพท์เนี่ย ดีที่สุดนะครับ เอาเบอร์โทรศัพท์ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็กดต่อไปนะครับ ระบบเขาก็จะให้เรา ทำการเลื่อนเห็นไหมเลื่อนมาแบบนี้นะครับ ให้สุดเลยกดค้างแล้วเลื่อนไป อีกทีนึง ให้มันตรงกันนะพอดีผมเลื่อนเลยนะครับโอเคนะครับ เสร็จแล้วรอ SMS นะครับSMS มาแล้วนะครับ เป็น OTP นะครับ เสร็จแล้วก็กดยืนยัน แล้วก็ คุณมาถึงขั้นตอนสุดท้ายกรุณาตั้งรหัสผ่านนะครับ นะครับ ก็เขาให้ตั้งเนี่ยมีตัวใหญ่ตัวเล็กอยู่นะครับ เป็นตัวอักษรแล้วก็มีตัวเลขนะครับ รวมกันอย่างน้อยเนี่ยให้เกิน8คำขึ้นไปนะครับ8ตัวนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วก็กดสมัครใหม่ปึ๊บนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้กดไม่บันทึกนะครับ แล้วก็ รอนะครับ นะครับ ระบบก็จะพาเราเนี่ยนะครับเข้ามา ในส่วนของ หน้าตาเว็บไซต์ ของ Shopee เลยอัตโนมัติกดที่ตรงนี้ดูนะครับบัญชีของฉัน นะครับก็เป็นอันเรียบร้อยเสร็จสิ้นแล้วนะครับเดี๋ยว วิธีการต่อไปนะครับก็คือเราก็จะต้องมาตั้งชื่อร้านกันนะครับชื่อผู้ใช้กับชื่อร้านถามว่าจำเป็นต้องเหมือนกันไหม ไม่จำเป็นก็ได้นะครับไม่จำเป็นก็ได้ ไม่จำเป็นก็ได้สมมติว่าผมจะใช้ชื่อว่า shop อะไรดี shop 24 HR ได้ไหมลองดูนะครับมีคนใช้ชื่อนี้ไหม ชื่อผู้ใช้ผมใช้ชื่อเดียวกันเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวลองดูชื่อ อันนี้เราตั้งข้อมูลนะครับให้เป็นไปตาม ที่เราสามารถทำได้19นะครับ ตั้งไปเลยนะครับแล้วลองกดบันทึกดูนะครับว่าได้ไหมนะ ปึ๊บนะครับ คุณสามารถแก้ไขชื่อผู้ใช้ได้เพียงครั้งเดียว ชื่อผู้ใช้ก็คือเดี๋ยวผมขออนุญาตนะว่าผมใช้คำว่า HR ตรงนี้ถูกไหมนะครับแป๊บหนึ่งขอ ค้นนิดหนึ่ง เอามาเพิ่มเติมให้อีกนิดหนึ่งนะครับพอเราไปค้นชื่อแล้วเนี่ยถ้าชื่อตรงนี้เนี่ยมันจะให้ชื่อตรงนี้เราจะสามารถใช้ได้แค่ครั้งเดียวแก้ไขได้ครั้งเดียวเราจะแก้ไขไม่ได้เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราก็ จะต้องระวังในการตั้งชื่อนะครับส่วนชื่อตรงนี้นี่เรา แก้ไขได้ตลอดนะครับได้แก้ไขได้ตลอดแล้วก็อันนี้จะเป็นชื่อร้านค้าของเรา เพราะฉะนั้นเราก็ลองตั้งดูว่าชื่อนี้มีไหมเดี๋ยวลองดูนะครับบันทึก แล้วก็กดตกลง ชื่อผู้ใช้นี้มีระบบอยู่แล้วกรุณาตั้งชื่อใหม่ นะครับ ไม่ได้ พอไม่ได้เสร็จปุ๊บ HR ผมไม่แน่ใจว่าอันนี้จะไม่ได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมลองตั้งเป็นเพราะว่าตัว HR เนี่ยมีคนใช้แล้วนะครับเพราะผมก็ใส่ออนไลน์ลงไป shop 24แบบนี้แล้วกันเดี๋ยวค่อยเข้าไปแก้ไขใหม่นะครับลองดูนะบันทึกปั๊บลงมา ปึ๊บ ไม่ได้นะครับแปลว่าชื่อตรงนี้ข้างบนนี้ข้างบนนี้นะครับมีคนใช้แล้วนะครับมา ผมจะใช้เป็น HR นะครับขีดไม่ได้นะครับ HR แล้วก็บันทึกนะครับปั๊บ ปั๊บ โอเคชื่อข้างบนเนี่ยซ้ำนะครับใช้ไม่ได้นะครับแต่พอผมใช้นี้แล้วก็เรียบร้อยนะครับก็ถือว่าใช้ชื่อนี้ได้แล้วทีนี้เราก็มาเพิ่มชื่อร้านได้เลยว่าเราจะใช้ชื่อร้านว่าอะไรนะครับ ไม่ใช่ละเพิ่มรูปนะครับรูปก็เราก็แล้วแต่เราเลยแล้วกันนะครับก็หารูปสวยๆมานะครับแล้วก็มา ตกแต่งให้ดูดีแล้วกันนะครับ ใช้รูปอะไรดีก่อนหน้า ก็ยังไม่มีรูปนะครับก็ยังแล้วกัน ยังแล้วกันนะครับก็ค่อยมาเพิ่มรูปทีหลังตรงนี้นะครับก็เพิ่มรูปได้พอเพิ่มรูปก็จะเป็นข้อมูลของเราและเราก็สามารถที่จะมีรูปภาพสวยๆตรงนี้ก็อาจจะเป็นโลโก้ร้านค้าหรืออะไรเงี้ยนะครับเราก็เอามาตั้ง ต่อมานะครับมีอะไรตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของ บัญชีนะครับเราก็มาเพิ่ม บัตรเครดิตนะครับก็คือบัญชีธนาคารเนี่ยเพิ่มบัญชีธนาคารแล้วก็บัตรเครดิตตรงนี้นะครับเดี๋ยว มาสอนแยกอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นที่อยู่ตรงนี้นี่ก็จะเป็นที่อยู่ของร้านค้า สมมุติเราจะใส่ชื่อเรานะครับอย่างเช่น ผมใช้ชื่อว่า ช็อปพงาน ใช้ชื่อนี้เลยผมขออนุญาตนะครับใช้ชื่อนี้ เวลาที่ พวกขนส่งเขาจะได้รู้ว่าอ๋อเป็นของคนคนนี้นะครับ จังหวัด เป็นจังหวัดสมมติว่าผมอยู่ณวันนี้ตอนนี้อยู่อ่างทองนะครับก็ใช้อ่างทองไป นะครับปึ๊บใส่ขึ้นมา บ้านเลขที่11หมู่2ประมาณนี้ นะครับแล้วก็เห็นไหมมันจะไม่มีตำบลนะครับเพราะฉะนั้นเราใส่ตำบลไปด้วยนะครับ เดี๋ยวจะหาไม่เจอนะครับแล้วก็เลือกพื้นที่ อันนี้เขาจะให้เลือกพื้นที่จาก location นะครับก็ยืนยัน ประมาณนี้ นะครับประมาณนี้เรียบร้อยเสร็จแล้วเราก็กดยืนยัน เรียบร้อยแล้วตรงนี้มันก็จะขึ้นมาว่าตั้งเป็นค่าเริ่มต้น นะครับเนี่ยเราสามารถกดแก้ไขได้นะครับตรงนี้ ยืนยันถ้าเกิดว่าเราเพิ่มที่อยู่เข้าไปอีกทีเนี้ย ระบบมันจะเริ่มถามแล้วว่าจะให้อันเนี้ยเป็นค่าเริ่มต้นหรือเปล่า นะครับก็แล้วแต่เรา แล้วก็อันนี้เป็นการเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับก็เราสามารถปรับเปลี่ยนรหัสผ่านได้ ปรับเปลี่ยนรหัสผ่านได้นะครับแล้วก็อันนี้ระบบการซื้อขาย นะครับต่างๆที่มีอยู่ในระบบเราเข้ามาดูได้นะครับ โค้ดส่วนลดของฉันอันนี้ก็จะเป็นโค้ดส่วนลดที่เราสามารถใช้งานได้นะครับว่าร้านค้าเรามีโค้ดส่วนลดอะไรบ้างและเราเอาโค้ดส่วนลดอะไรไปใช้งานได้บ้างอะไรอย่างเงี้ย นะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพวก point อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ เป็นเรียกว่าเอาไปใช้ซื้อสินค้าเราเติมเงินลงไปในระบบได้ นะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ ข้อมูลส่วนตัวของเรา เราเข้ามาตั้งข้อมูลส่วนตัวของเราได้ที่ตรงนี้ อันนี้ยังไม่ได้เข้าไปที่หน้าร้านนะหน้าร้านเราจะต้องเข้าไปอีกส่วนหนึ่ง อันนี้คือเป็นวิธีการสมัครนะครับสมัคร แล้วก็มาดูวิธีการเข้าไปเปิดร้านค้าว่าหน้าร้านค้าของเราเนี่ยต้องเข้าไปเปิดตรงไหนก็นี่เลยครับให้เราเข้ามากดตรงนี้ โทษทีนะครับ นี่ตรงนี้นะครับกดตรงนี้นะกดจิ้มเข้าไปนะครับ ระบบก็จะพามาอีกหนึ่งหน้า พามาอีกหนึ่งหน้า นะครับนะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าร้านค้าของเราละ นะครับเดี๋ยวในวิดีโอต่อไปผมจะมาสอนวิธีการ ใส่ข้อมูลพื้นฐานหรือว่ารายละเอียดร้านค้าและให้นะครับคือผมจะซอยย่อยเอางี้เลยผมจะซอยย่อยเป็นหัวข้อหัวข้อให้ประมาณแบบนี้เลยนะครับเนี่ยเป็นหัวข้อหัวข้อให้แล้วเพื่อนๆเนี่ยจะได้เอาไปปรับใช้ได้แล้วก็อย่างหนึ่งวิดีโอมันจะได้ไม่ยาวมากเอาแบบสั้นๆใส่ที่อยู่ตั้งค่าหน้าร้านตอบแชทอะไรเงี้ยเนาะนะครับ ก็ฝากไว้แล้วกันนะครับก็ฝากเพื่อนๆเลยก่อนจะจบไปนะครับก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมช่วยกันกด Subscribe นะครับเพื่อ อย่างน้อยก็เป็นกำลังใจและ ขอเป็นรางวัลละกันในการให้ความรู้ให้กับเพื่อนๆนะครับโอเคเดี๋ยวในวิดีโอต่อไปผมจะมาสอนวิธีการ นะครับเซตค่า ร้านค้าของเราหรือว่าเซตค่าร้านค้าให้กับตัว ของเรานั่นเองนะครับโอเคแล้วเจอกันในวิดีโอต่อไปสวัสดีครับ